วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องตำนานที่เอ่อค่อนข้างน่าขนลุกนิดนึงอะค่ะ เกี่ยวกับแม่น้ำเจ้าพระยา
ครับ เป็นเรื่องที่ผูกกับประวัติศาสตร์ช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเลย
ใช่ค่ะ มีเรื่องเล่าถึงเหตุการณ์เรือโดยสารไม้ลำเล็กๆลำหนึ่งถูกระเบิดแล้วก็จมลงแถวๆคลองสาน
อืม เหตุการณ์น่าเศร้ามากครับ ได้ยินว่าผู้โดยสารนี่เสียชีวิตเกือบทั้งหมดเลย แล้วก็เอ่อร่างส่วนใหญ่ก็หากันไม่เจอด้วยอ่ะ
ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้หลักๆก็มาจากเรื่องเงาใต้เรือวิญญาณคนหายกลางเจ้าพระยานะคะ เขาพยายามรวบรวมเรื่องพวกนี้ไว้
ครับ ซึ่งโศกนาฏกรรมครั้งนั้นเนี่ย มันเหมือนทิ้งความเชื่อบางอย่างไว้ โดยเฉพาะกับชาวเรือแถวนั้น
อ๋อค่ะ ความเชื่อที่ว่านี่
ก็คือความเชื่อที่เล่าต่อๆกันมาว่า ถ้าขับเรือผ่านตรงจุดนั้นตอนกลางคืน มักจะเจอเรื่องแปลกๆอะครับ
เรื่องแปลกๆนี่คือแบบไหนคะที่เขาเล่ากันบ่อยๆ
ที่เจอบ่อยสุดเลยคือ จู่ๆเรือก็หนักขึ้นมา แบบหนักผิดปกติ ทั้งที่ไม่ได้บรรทุกอะไรเพิ่ม
หนักเฉยๆเลยเหรอคะ
บอกว่าเห็นเหมือนมือคนมาเกาะที่กลาบเรือ
โห มือคนเลย
ครับ หรือไม่ก็ได้ยินเสียงเบาๆ เหมือนคนกระซิบ ขอขึ้นเรือหน่อย อะไรทำนองเนี้ย
ฟังแล้วก็น่ากลัวเหมือนกันนะคะ แล้วเรื่องเงาใต้เรือที่เราอ้างถึงเนี่ยเขามีบันทึกเรื่องอื่นๆอีกไหมคะนอกเหนือจากตำนานเก่า
มีครับ ที่น่าสนใจคือ เขาพยายามเชื่อมโยงกับเรื่องที่คนเจอในยุคหลังๆ ด้วย เหมือนกับว่าตำนานมันยังไม่หายไปไหนนะครับ มีอยู่สองเรื่องที่บันทึกไว้ค่อนข้างชัดเจน
ๆอ๋อค่ะเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
เรื่องแรกเป็นของคนขับเรือรับจ้างเลยครับ เจอด้วยตัวเอง
คนขับเรือเจอเองเลย
ใช่ครับ เขาเล่าว่าคืนนั้นฝนตกหนักมาก ขับเรืออยู่คนเดียวเลย ดึกและประมาณสี่ทุ่ม
ค่ะ
พอเรือมาถึงช่วงหน้าวัดบางรักน้อยเท่านั้นแหละ จู่ๆเรือก็หนักอึ้งขึ้นมาเลย หนักจนผิดสังเกต
แล้วเขาทำยังไงคะตอนนั้น
เขาก็ตกใจนะ รีบเอาไฟฉายส่องดูรอบๆเรือ แล้วก็เอ่อเขาบอกว่าเห็นเหมือนเงาดำๆคล้ายคนเกาะอยู่ข้างเรือ
จริงเหรอคะเนี่ย
ครับ ด้วยความกลัวแล้วก็อาจจะนึกถึงเรื่องที่เคยได้ยินมา เขาเลยรีบจุดธูปขอขมาตรงนั้นเลย
จุดธูปกลางแม่น้ำเลยเหรอคะ
ใช่ครับ พอเขาจุดธูปขอขมาเสร็จเท่านั้นแหละ ความรู้สึกว่าเรือหนักๆเนี่ยมันหายไปเลย เรือกลับมาเบาเหมือนเดิมทันที
โหอันนี้นี่ตรงกับตำนานเรื่องเรือหนักเป๊ะเลยนะคะการแก้ด้วยธูปนี่ก็ดูเป็นวิธีแบบดั้งเดิมมากๆ
ใช่ครับ สะท้อนความเชื่อเก่าเลย แต่เรื่องที่สองนี่ทีครับ ต่างออกไปหน่อย เพราะมันมีเรื่องเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวด้วย
เทคโนโลยียังไงคะ
เป็นเรื่องของกลุ่มนักศึกษาช่างกลครับ เกิดในยุคที่เรามีมือถือกันแล้ว
อ๋อ ค่ะ
เขานั่งเรือเล่นกันกับเพื่อนๆตอนกลางคืน เรือก็ผ่านไปแถวคลองสานพอดี ซึ่งก็เป็นจุดที่โยงกับตำนานเรือล่มนั่นแหละครับ
แล้วเกิดอะไรขึ้นคะ
ปรากฏว่าอยู่ๆโทรศัพท์มือถือของทุกคนในกลุ่มเลยนะ ขึ้นข้อความเหมือนกันหมด พร้อมๆกันเลย
ข้อความว่าอะไรคะ
ข้อความเขียนว่า ใต้เรือมีศพ
ฮะ ทุกคนเลยเหรอคะ พร้อมกันด้วย
ใช่ครับทุกคนในกลุ่มขึ้นเหมือนกันหมดเลย ตอนแรกก็คงงงๆกันคิดว่าใครแกล้งหรือเปล่าหรือระบบรวน
แค่นี้ก็แปลกมากๆแล้วนะคะ
แต่มันยังไม่จบแค่นั้นครับ เพราะเช้าวันต่อมามีเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มเนี่ยไปเจอคลิปวิดีโอในมือถือตัวเอง
คลิปวิดีโอ
ครับ เป็นคลิปที่ทุกคนยืนยันว่าไม่มีใครถ่าย ไม่มีใครรู้ว่ามันมาอยู่ในเครื่องได้ยังไง
แล้วในคลิปเป็นภาพอะไรคะ
อันนี้น่าขนลุกสุดครับ ในคลิปน่ะ เป็นภาพมือคน มือขาวๆซีดๆเลยกำลังเกาะอยู่ที่กลาบเรือลำที่พวกเขานั่งกันเมื่อคืน
โห อันนี้มีหลักฐานเป็นคลิปเลยเหรอคะเนี่ย มันทำให้เรื่องมันดูแบบ เอ่อ ดูจับต้องได้มากขึ้นไปอีกนะคะ
ใช่ครับ จากเรื่องเล่าปากต่อปากกลายเป็นมีสิ่งที่เหมือนหลักฐานดิจิตอลขึ้นมา มันก็ทำให้เห็นว่าตำนานเก่าๆจากยุคสงครามมันก็ยังอยู่ไม่ได้หายไปไหน แค่ถูกเล่าใหม่ หรือถูกบันทึกด้วยวิธีใหม่
ประเด็นนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ
ๆ ครับ แหล่งข้อมูลเราก็พยายามตั้งคำถามตรงนี้แหละ ว่าเราจะมองเรื่องพวกนี้ยังไง เป็นแค่เรื่องบังเอิญซ้อนๆกันที่ไปตรงกับตำนานเดิมพอดี
หรือว่า
หรือว่ามันคือสิ่งลี้ลับบางอย่างที่บังเอิญถูกเทคโนโลยีจับภาพไว้ได้ เขาไม่ได้ฟันธงคำตอบนะ แต่ชวนให้คิดต่อ
มันก็ชวนให้คิดจริง ๆ นะคะว่าเรื่องเล่าพวกนี้ทั้งเก่าทั้งใหม่ มันสะท้อนอะไรเกี่ยวกับมุมมองที่เรามีต่อแม่น้ำเจ้าพระยา ความผูกพัน หรือจริง ๆ คือความกลัว
อืม เป็นไปได้ทั้งนั้นครับ ความกลัวต่อสิ่งที่เรามองไม่เห็น ควบคุมไม่ได้ ซึ่งอาจจะอยู่ในวัฒนธรรมเราลึกๆก็ได้
หรือตำนานพวกเนี้ยมันอาจจะเป็นเหมือนกระจกสะท้อนความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนระหว่างคนเรากับธรรมชาติ กับอดีตที่มันมีความสูญเสียอยู่ก็ได้นะคะ
ใช่เลยครับ ประเด็นนั้นเลย
สุดท้ายแล้วเรื่องราวเหล่านี้อาจจะไม่ได้ให้คำตอบชัดเจนว่าผีมีจริงไหม แต่บางทีมันอาจจะบอกเรามากกว่าว่า ความทรงจำโศกนาฏกรรม ความเชื่อ มันส่งต่อกันมาได้ยังไง ปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัยยังไง
เป็นคำถามที่ดีครับ ทิ้งไว้ให้เราได้คิดกันต่อ ว่าเรื่องเล่าเหล่านี้มันทำหน้าที่อะไรในสังคมเรากันแน่
ค่ะ ก็คงเป็นประ